มาดูครับวันนี้พี่ดอนจะอยากโชว์อะไรครับวันนี้ พี่ดอนมีอะไรโชว์วันนี้
ไหนวะ
หาแล้วครับ หาอะไรครับมาดูหาอะไร นะ โอ้วันนี้20 องศาครับพามาเล่นน้ำครับ
ต้องไม่เห็นวะ
หากับแกล้ม ลงน้ำแต่เช้าเลยครับ หาอะไรครับดูครับ
เรา
หายครับหนีไปไหนแล้ว
เออมันจับตัวแย่เลย
มันหนาวหรือเปล่าวันนี้20 องศามันไปหาที่อยู่ที่ใหม่หรือเปล่า
กลัวคลิปหรือเปล่า
มันวิ่งหนีแล้วมันหนาว
กลัวหรือเปล่า
กลัวคลิปหรือเปล่ามันอยากออก
แน่ มันจะพามาดูโชว์ของดีหน่อยครับหาไม่เจอตอนนี้ไปตรงไหนแล้วหนีไปตรงไหนแล้ว
หนาว
วันก่อนนั้นงมเจอนะ
ต้องงมเนาะ
โน่ไม่เห็นว่ะ
ทะเลาะหมดอีกแล้วบอก
ฮะ
มันอยู่ไปไหนอยู่ในท่อป่ะ
เต็ม
บ่ มันไม่มีท่อบ่ไม่มีท่อมีไม้มีอะไรบ่
ใส่ท่อไว้
บ่แล้วท่ออยู่ไหน
นี่ท่อ
บ่
อ้าว
เอ้าไม่เห็นว่ะ
มันหายไปได้ยังไงอ่ะ
ออกไปหากินเนาะมันไม่ได้อยู่ในท่อแล้วคุณ
เอา
มันนั่น
วันนั้นได้ตั้งหลายตัวเนาะ
จับมันไม่ทัน
จับไม่ทัน อยู่ในบ่อปลานิลนะครับแต่ยังไม่บอกว่าเป็นอะไรเรานู่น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 
จับไม่ทันเลย
จับไม่ทันแล้วครับ
นี่
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
นี่
กี่เดือนนะ
กุ้งกล้ามกราม
กี่เดือน2 เดือนกว่า
มันเหมือนจะลอกคราบ
หลอกครับ
มันลอกคราบเหรอ
ตัวนิ่มๆ
กี่เดือนตัวนี้
ต้อง
2 เดือนกว่าไหม
จับดูอะมันเหมือนจะลอกคราบ นะนิ่มๆ
โอ้ใช่ใช่ใช่มันยังนิ่มมันจะลอกคราบ
เออไม่ใช่มันจะลอกคราบแล้วมันจะให้เราไม่เห็น
ลอก
วันนี้วันพระใช่ไหม อ๋อวันนี้วันพระ ใช่ไหมเออวันนี้วันพระมาลอกคราบทุกวันพระมีใหญ่กว่านี้ไหมอู้ไปแล้ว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 
เนี่ยเห็นแต่แค่นี้แหละ
อ๋อมีรุ่นนี้2 เดือนมันหนาว
นี่ใหญ่
อ๋อนี่เริ่มใหญ่หน่อย
ลอกคราบไหม
มันลอกคราบวันพระ
อันนี้แข็งแข็งอยู่
อ๋อนี่ครับกุ้งกล้ามกรามอยู่ในบ่อปลานิลเนาะ
ปลาแปลงเพศ
บ่อปลานิลแปลงเพศเลี้ยงกับปลากินพืชได้แต่อย่าเลี้ยงกับปลากินเนื้อนะครับดูโอ้ยตัวกำลังใสซาซิมิไป
<laughs>
<laughs> มันไม่อยู่ในท่อป่ะ
โอ้
เจอเยอะเหรอ
ไปกี่ตัวนี่
250 ตัว
250 ตัว
มันไม่มีของ
มัน นี่
เริ่มเจอแล้ว ไว้กินสงกรานต์
ปีใหม่นี่ก็จับกินได้แล้วตัวขนาดนี้ไม่ต้องกินใหญ่หรอก
อ๋อ อ๋อ ไม่ต้องกินใหญ่ป่ะ
โรคคราบแล้วนี่โดนอีกแล้ว
ทำมางมกุ้งวันนี้ กำลังพอดีนะนี่พอดีไอ้อะไรนะเหมือนหมึกช็อตกุ้งช็อตเลยอะ
มันจับไม่ทันมัน
<laughs> ซาซิมิกุ้งช็อต
อันนี้
ไป
เย็นแล้ว
เดี๋ยวไปลากปลาหมอ
มากกว่าหมู
ลากปลาหมอดีกว่าครับ มาให้ดูไซส์เฉยๆกุ้งก้ามกรามในบ่อปลานิลน้ำจืดเลี้ยงได้นะครับ